ในบ้านหลังหนึ่งย่านชานเมือง หลังคาสีเข้มผนังสีอ่อน ต้นไม้เรียงรายเป็นระเบียบ ทุกอย่างดูเรียบร้อย สะอาดสะอ้านจนเหมือนภาพวาดในนิตยสารตกแต่งบ้าน เกรียงไกรคือเจ้าของบ้านหลังนั้น ชายวัยสี่สิบต้นๆ ใส่เสื้อเชิ้ตเรียบหรู ผูกเนคไทเป๊ะเสมอ เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ใครต่อใครต่างชื่นชม ทำงานตำแหน่งดี รายได้มั่นคง วางแผนชีวิตเป็นตารางชัดเจน และมีระเบียบมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า และพิมพ์ภรรยาของเขา หญิงสาววัยสามสิบกลางๆที่เลือกเป็นแม่บ้านเต็มเวลา เลี้ยงลูก ดูแลบ้าน ทำอาหาร เธอเคยเป็นคนสดใสร่าเริง ชอบวาดภาพ อ่านหนังสือ และหัวเราะกับเรื่องเล็กๆในชีวิต แต่ตอนนี้ เธอเงียบลง ชีวิตในบ้านหลังนี้ถูกวางไว้อย่างแน่นอน เจ็ดโมงตรงอาหารเช้าต้องเสร็จ ห้องรับแขกต้องไม่มีของเล่นวางเกะกะ ผ้าปูโต๊ะต้องเรียบ และถ้วยน้ำต้องวางตรงกับแนวขอบ ทุกอย่างต้องตรงเวลาและถูกต้องเสมอ เกรียงไกรไม่เคยตะคอก ไม่เคยใช้กำลัง แต่คำพูดของเขาคม และกดดันพอจะทำให้บรรยากาศทั้งบ้านนิ่งสนิทในพริบตา นี่เธอลืมพับผ้าให้ตรงอีกแล้วนะพิมพ์ น้ำแกงมันมากไปไหม กินแบบนี้ไม่ดีหรอก อย่าปล่อยให้ลูกนั่งพื้น มันไม่สะอาด แม้จะเป็นคำพูดธรรมดา แต่พิมพ์ได้ยินมันทุกวัน วันละหลายรอบ มันค่อยๆทำให้เธอสงสัยในตัวเอง ทุกอย่างที่เธอทำดูเหมือนจะผิดสำหรับเขาเสมอ เธอเลิกวาดภาพ เลิกฟังเพลงโปรด เพราะเขาบอกว่ามันไร้สาระ เลิกชงกาแฟแบบที่ตัวเองชอบ เพราะเขาวิจารณ์ว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพ และเลิกติดต่อเพื่อนสนิท เพราะเขาเห็นว่าไม่มีประโยชน์ ในตอนแรก เธอบอกตัวเองว่าก็แค่ปรับตัว แต่เมื่อเวลาผ่านไป เธอเริ่มไม่แน่ใจว่า นี่คือชีวิตแต่งงาน หรือชีวิตที่ถูกจัดวางไว้ตามแผนของใครคนหนึ่ง ลูกชายอายุสี่ขวบค่อยๆโตขึ้นในบรรยากาศแบบเดียวกัน เรียบร้อย ว่าง่าย ไม่งอแง และพิมพ์สังเกตว่าเขากลัวเสียงพ่อ ไม่ใช่เพราะพ่อดุ แต่เพราะไม่เคยเห็นพ่อยิ้มแบบอบอุ่นเลยสักครั้ง พิมพ์เองก็เริ่มรู้สึกว่าเธออยู่ในบ้านที่เหมือนโรงเรียนประจำมากกว่าบ้าน ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยคำว่าต้อง ต้องทำแบบนี้ ต้องวางแบบนั้น ต้องคิดให้ดีว่าพูดอะไร กระทั่งวันหนึ่ง เป็นวันธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีอะไรพิเศษ แต่พิมพ์กลับรู้สึกว่าหัวใจของเธอ เหนื่อย ไม่ใช่จากการทำงานบ้าน แต่จากการเป็นผู้หญิงที่ไม่มีตัวตน เธอลุกขึ้นมาตั้งแต่เช้า ทำอาหารให้เสร็จตามเวลา แต่วันนี้เธอไม่ได้พับผ้าตามแบบเดิม ไม่ได้เปิดม่านตามจังหวะที่สามีเคยชอบ เธอเปิดเพลงเบาๆขณะล้างจาน เพลงที่เธอไม่ได้ฟังมานานมาก เสียงเปียโนไหลผ่านอากาศ ลูกชายเดินมาร้องตามเงียบๆ และเป็นครั้งแรกในรอบปี ที่เธอยิ้มออกมาโดยไม่ต้องระวัง หลังจากวันนั้น พิมพ์เริ่มเปลี่ยนทีละน้อย เธอไม่ได้ทะเลาะ ไม่ได้โต้เถียง แต่เธอหยุดตอบรับในทุกคำสั่ง เมื่อเกรียงไกรบ่นเรื่องไม่เข้าที่ เธอเพียงพยักหน้า แล้วไม่รีบจัดมันให้ตรง เมื่อเขาวิจารณ์เมนูอาหาร เธอแค่ยิ้ม และวันต่อมาก็ยังคงทำแบบเดิม เธอเริ่มเขียนบันทึกทุกวัน เริ่มอ่านหนังสือก่อนนอน และเริ่มฝันถึงการมีชีวิตนอกบ้านหลังนี้ ไม่ใช่เพื่อหนีใคร แต่เพื่อได้หายใจ ในเช้าวันหนึ่ง เธอนั่งที่โต๊ะอาหาร มองดูแดดลอดผ่านหน้าต่าง เธอรู้แล้วว่าเธอไม่ต้องตะโกน ไม่ต้องหนี แต่ต้องเลือกเส้นทางของตัวเอง เธอพูดกับเกรียงไกรด้วยน้ำเสียงเรียบ ไม่ใช่เพื่อโต้แย้ง แต่เพื่อบอกว่าเธอจะขอหย่า เกรียงไกรตกใจ เขาไม่คิดว่าเรื่องมันจะถึงจุดนี้ เพราะในหัวของเขา ทุกอย่างดีอยู่แล้ว เขาไม่เคยคิดว่าการควบคุมมากเกินไปคือการทำร้ายใครบางคนอย่างช้าๆ เขานิ่งไป สุดท้ายก็ไม่ได้ห้ามอะไร เพียงพูดเบาๆว่า เสียดาย แต่พิมพ์ไม่เสียใจ เธอเก็บกระเป๋า อุ้มลูกชายและเดินออกจากบ้านหลังนั้น ไม่ใช่เพราะเธอเกลียดใคร แต่เพราะเธอรักตัวเองมากพอ ที่จะไม่ใช้ชีวิตอยู่ในความเงียบอีกต่อไป บ้านใหม่ของพิมพ์ไม่ได้ใหญ่โต แต่มีเสียงเพลง มีเสียงหัวเราะ และมีเสียงของเธอเอง ทุกเช้าเธอชงกาแฟในแบบที่ชอบ เปิดหน้าต่างให้ลมพัด และเขียนบทความเล็กๆจากโต๊ะไม้เก่า ลูกชายเล่นของเล่นเกลื่อนพื้น แต่เธอไม่ว่า เพราะบ้านไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ มันคือที่ที่เราได้เป็นตัวของเราเอง บางครั้ง คนที่ไม่เคยตะคอก ไม่เคยตีก็สามารถทำให้ใครอีกคนเงียบหายไปทั้งชีวิต แต่เมื่อวันหนึ่ง เธอกล้าพอจะพูดออกมา เสียงนั้นอาจเป็นเสียงที่เปลี่ยนทั้งชีวิตเธอไปตลอดกาล